ก็กล้องสดมานายั่วๆไปเลยสิคะ วันนี้นะคะเราจะไปรับงัวกันค่ะ นี่คือแบบไม่กลัวแดดนะคะเพราะทาครีมกันแดดมานะคะแล้วก็แบบใส่หมวกมาด้วยนะเพราะมันเป็นแดดช่วงเย็นนะคะ นี่นะคะเป็นงัวของเรานะคะสองตัวนี้ตัวเมียทั้งคู่นะคะ ตอนนี้นะคะเราจะเอางัวเข้าคอกกันค่ะ ไปกันเลย แดดนะคะแดดมากแต่แบบหน้าเราไม่พังอะ ทาทั้งครีมบำรุงทั้งกันแดดนี่คือนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังสั่งคอลลาเจนมากิน นะคะ เราจะไปอ่านบาน ทำให้ปลานะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็หว่านทำมันเสร็จแล้วแบบนี้ หว่านทำมาแต่แบบเพิ่งได้มาทำนะคะ วันแรกเลยที่แบบได้มา หว่านทำให้ปลากิน กว้างมาก ลึก3 เมตรนะคะ เดี๋ยวจะไปเจออีกทีตอนอยู่บ้านนะคะ